สบายดีท่านผู้ชม นี่ลุงหยุยพาไปพาเลาะพาท่านผู้ชมมาเบิ่ง ข้าวนาเนาะ ข้าวนาปีเด้นี่ โอ้งามอยู่แต่ว่าหญ้าหลาย ข้าวนาปีเด้สิพอเกี่ยวนะ สิพอเกี่ยวแล้วเด้นี่เนาะ รีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่า ข้าวนาปีนี้งามส่ำใดเนาะโอ้จะคือข้าวเจ้าเด้ เฮ็ดไว้สวย ลมพัดมา แก่งไว โอนเอ็นไปมาตามสายลมอย่างสดสวยสดงดงามเลย ข้าวนาปีนี้เนาะ โอ้ มีคน เกี่ยวข้าวพี่น้องกำลังเกี่ยวข้าวอยู่พุ่น <laughs> กำลังเกี่ยวข้าวแล้วผู้บ่าวผู้สาว ข้าวงาม เออครับ ท่านผู้ชมเนาะพุ่นกำลัง ลงเกี่ยวข้าว มื้อนี้อากาศสดใสดีบ่มีแดดเนาะ ถือว่าเกี่ยวข้าวงามมื้อนี้ อากาศบ่ร้อน เบื้องนั่นขนข้าวแล้วเบื้อง เกี่ยวแล้วขนขึ้นมาเลยย่านพายุมาแล้วพ้น สิห้ำถอนข้าวเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ ลุงยุ้ยอัน มารีวิวให้เบิ่ง ข้าวนี่ประมาณ สองไร่ครึ่งเนาะข้าวนี่เนาะประมาณสองไร่ครึ่ง สี่สิบคูณร้อยเนาะ สี่สิบคูณร้อย เออบ่าวสาวเกี่ยวข้าว อย่างม่วนซื่น ข้าวนางามงามท่านผู้ชม คลิปนี้สิรีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ว่าข้าวนาปีนี้งามส่ำใดเนาะท่าน เด้ข้าวนา ฤดูเก็บเกี่ยวแล้วหัวหนาว หัวลมหนาวพัดวีวีมาแล้ว นี่เดี๋ยวคลิปนี้สิมีเท่านี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ มีหยังคลิปหน้าพบกันใหม่ กล่าวคำว่าสบายดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อท่านผู้